สวัสดีค่ะ เจอกับครูรุ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูรุ่งจะพาเด็กๆมาเล่นเกมค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเล่นนะคะ เด็กๆต้องเตรียมสมุดภาษาไทย เมื่อเด็กๆเตรียมสมุดแล้วนะคะ เด็กๆต้องเขียนวันที่ แล้วก็เขียนลำดับข้อ หนึ่งถึงสิบ ไว้เลยนะคะ จากนั้นก็เขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกม เขียนตามคำบอกกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เกมเขียนตามคำบอกแบบมีตัวสะกด ห้องเรียนออนไลน์บายครูรุ่ง ข้อที่หนึ่ง จาน จอ อา นอ จาน จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่สอง คำว่า ยาย ยอ อา ยอ ยาย จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่สาม คำว่า ชาย ชอ อา ยอ ชาย จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่สาม คำว่า สาม สอ อา มอ สาม จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่สี่ คำว่า สาว สอ อา วอ สาว จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่ห้า คำว่า งาน งอ อา นอ งาน จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่หก คำว่า กาว กอ อา วอ กาว จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่เจ็ด คำว่า ขาย ขอ อา ยอ ขาย จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่แปด คำว่า บาย บอ อา ยอ บาย จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่เก้า คำว่า ยาน ยอ อา นอ ยาน จับเวลา หมดเวลา เขียนตามคำบอก ข้อที่สิบ คำว่า บ้าน บอ อา นอ บาน ไม่โท บ้าน จับเวลา
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะ เด็กๆเขียนได้กี่คำคะ อ่า เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆนำคำที่เขียนไปให้ผู้ปกครองตรวจความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อตรวจเสร็จเด็กๆก็นำมาเทียบกับคะแนนว่าเด็กๆได้กี่คะแนนค่ะ เมื่อเทียบเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งครูรุ่งด้วยนะคะ ในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับเกมในวันนี้มีแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่กับเกมหน้านะคะ กับครูรุ่งค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ